สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เนี่ยนั่ง
สบายดีพี่น้อง
นั่งโลกผมหงอกให้ท่าแม่พี่น้องเอ้ย
มันคันพี่น้อง
นั่งถอนหงอกให้ท่าแม่เพิ่น บรรยากาศกะลมหนาวอีกคือเก่าพี่น้องเอ้ย ครึ้ม ฝนตกแย่ๆ ให้น้องไผ่เป็นพระอันตากล้องให้พี่น้องเอ้ย ผมหงอกท่าแม่น่ะก็โกนโพนอยู่
เจ็บบ่แฮง
อีหยังนะแม่ เจ้าสาวนะจักปีนะแม่
36 บ่
46
เออ 46
36
อัน
เจ้าบ่าวน่ะ 42
42 43 แหละ
42 เฮาเห็นในคลิป
เขามาอยู่ให้หอมแก้มกันสิ เจ้าสาวเอียงแก้มหนี กูมาจับหัวฉุกเขากัน เขาเจ้ากำลังมาเบิ่งอีก
เว้าอันย่าโพสีพี่น้องเอ้ย
อันไปฮอดตะบิดเนาะ คือไปเบิ่งเจ้าสาว บัดลงมาตารางไปเฮ็ดว่าดำ เฮ้ย มึงไปแต่งหน้าให้มันใหม่ เออ เออ กูไปแต่งให้ใหม่ดอกเฮ้ย ถ้าสิโซก็ขาดครึ่งขาดกลาง กูจะไปเฮ็ดให้มันใหม่ดอก เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ไปแล้วไปสูบนั่นอยู่นะกินไปหลดแล้ว
แล้วไผแต่งให้หน้าให้เราจังได๋
แต่ผู้ใด
เว้าอันเรื่องอันย่าโพสีเพิ่นกินดองพี่น้องเอ้ย เจ้าหน่อย FC เจ้าหน่อยเวลาแม่น้องแทนคือบ่เห็นแม่น้องแทน แม่น้องแทนไป แม่น้องแทนเพิ่นบ่ได้บอกพี่น้องเอ้ย เพิ่นบ่ได้บอกก็เลยบ่ได้ไปพี่น้อง
บอกเอาแต่กกแต่เหง้า
บอกเอาแต่กกแต่เหง้า แล้วก็เลยบ่ได้ไป
นั่นก็อันกินงัวก็ซื้อเอาดอกมาเฮ็ดพอมันแล้ว กินปูกินปลา
ปลาจัง
ปลา 20 โล ฮู้สิ
40 ได้ยินในคลิป
40 โล
โลเท่าไหร่วะ
<coughs> ก็เหลืออยู่เหลือกินอยู่ดอก
เพิ่นบอกเอาแต่กกแต่เหง้า
บอกเอาแต่กกแต่เหง้า
ย่าโพสี
อีสีนี่แหละ เพิ่นบอกน้องสาวว่า เฮ้ย คันโตอยากได้ผัวนะ โตไปหาเอาอยู่แถวสวนหมากโมเด้อเฮ้ย
เออ ลาวบอกข้อยคือกัน บอกให้มาบอกเจ้า
อัน
ไปหาเตะเอาลาวอะ
เต็งไปเผาสามมื้อ เฮ้ย ว่าซั่น เพิ่นบ่จักดอกว่าเต็งไปเผาเอาว่าซั่น
เสี่ยวบักเจ๊กบ่นี่
จักดิ
เพราะว่าเสี่ยวบักเจ๊กพามา พากับอีนายน่ะก็มาหา เจ๊กพามาหา หาแป
นั่นไปเห็นอยู่สวนหมากโม แล้วน้องน่ะเขียนนี่
ทางคือน้องหนกเขียนนี่มั้ยจ๊ะ
ทำหมากโมแล้วนะ เราขายไปแล้ว ยังแต่หมากปลายมัน ยังแต่หมากพริก มีความหมาย
สิให้เฒ่าแม่เอาอยู่พี่น้องเอ้ย <laughs> สิให้เฒ่าแม่อยู่
ย่าเฒ่าบ่วะ เออ เอาแล้ว เขาเอ็ดหนากินสองเฒ่าเขา
เอาอยู่ คันมาหาเฮาฮอดเฮือน เฮาไปหา เฮาบ่ไปได้ ยังมีเลือดอยู่ได้พี่น้องเอ้ย สิให้เฮาไปหาคือเอื้อยบอกนะ โอ้ย บ่ได้เด้
คือย่าโพสีบอกนะบ่ ย่าโพสีมีแต่บอกอันหลานไผให้หลานไผหาให้ บ่แล้วเพิ่นบ่เฮิง เพิ่นได้ยินข่าวดี โอ้ย ย่าโพสีนี่
ติดต่อผามหมู่บ่
โอ้ย อ้วนนี้แล้วมึงไปอยู่ฟาร์มหมูเถอะเฮ้ย วานกับอีโอมา เมือก็บ่ย้านผี ผีมันจะขึ้นรถนะมึงนะ หวยให้แล้ววะ เฮายอมเจ้าแล้ว เจ้าอยู่ผู้เดียวได้ เป็นหยังสิอยู่บ่ได้ เถียงตัวเองพี่น้อง ย้าน ย้านแนวเดียว แต่ย้านแต่งัวได้ลูกกลางคืนบ่ได้กินน่องเท่านั้น ผีสางบ่ได้ย้าน
ผีสางเนาะ ถ้ามาแบบนี้ก็ผีเดียวมันก็บ่ไหวเนาะพี่น้องเนาะ ตาเฮาก็ปัดนี่บ่เอานำได้เฮ้ย
มันบ่มาเฮ็ดใส่ดอก
ตาเฮาก็ปัดนี่ก็บ่ไหวเด้อเฮ้ย เห็นบ่ อันคืออันสาวซุยนะ ที่อันบ่าวอันน่ะพาไปเบิ่งนะ พาชวนกันเข้าไปเบิ่งกันอยู่ในกองฟอน ไปสิเขาเนาะ โอ้ย บ่เอานำได้แนวนั้นได้
จังบักหำตื่นจังมื้อนอนเลย
ฝนกระตกแย่ๆๆ พี่น้องเอ้ย ตกมาหำดอกไม้ดอกตอก
แต่เก่านะ บุญละหาคู่นะหนาว
บุญละหาคู่วิทย์เป็นหนาวบ่แม่
อันนี้เพิ่นแหละบุญละหาคู่ เพราะว่าลมเป็นถึง
บักดีอยู่ไส
หัวบักดีมันก็เมือแล้วเฮ้ย
ไปโรงเรียนไปจัก ได้ยินว่าสิไปโรงเรียน
จักโทรออกมาบอกว่า ให้แม่ป้าเขามาเสียประกันภัยแน่
ถ้าแม่เพิ่นเสียกับประกันภัยเอาเว้ย มีแต่สู้ มีแต่รายเสียเงิน
มื้อ 6 ค่ำนะ สองงาน
กินดองอันเอื้อยน้องดิน ที่อันแม่เพิ่นมาหาเมื่อวานนี่พี่น้องเอ้ย
กินดองหลานสาว
เจ้าสินะย่างละถุงบ่แม่
ไปกับเพื่อนทึ่งแหละ จักโมได้สิไป จักอายหื้อน้อง เขาชวนไปกินข้าวปุ้นอยู่ บอกอันพอน้องปาร์ตี้ว่าคันป้าเผาหัวกะ ป้าบ่ได้ไปกะคันซื้อสิ่ง 1,000 ก็ไม่ป้า 500 อยู่ป้า คันข้าวปุ้น 10 โลก็ไม่ป้า 5 โล บอกพอน้องปาร์ตี้อยู่เด้
ใช่แม่น้องปาร์ตี้
ตาย
ตานี่
เอาเราเห็นยังผูกแขนนะ
เอาบุญ
มื้อใดมื้ออื่นนี่นะ
บุญบ้านนาบ่อ มื้อใดวันเสาร์วันอาทิตย์นี่นะ
เฮือนเอาตาอีใส่บัดนี้
น้ำมะเกลือ
ทางออกน้องเขียนบ่
เออ คืออยู่ไกลแท้ แล้วหักเราเสกข้าวปุ้นบ่แม่
บุญใหญ่เฮ็ดก็เฮ็ดนั่นแหละ
เป็นบ้านเดียวกันเนาะ
เฮาก็สิไปกินคือกัน
จะเฮือน
เฮือนละสาว
เฮือนไผ
เฮือนยาติมบ่เฮ้ย
เฮือนยาติมอยู่โนนชมพู่ผู้ สิไปกินหยังมัน
ของเราสิบ่ลงมาบ่
เออ มันก็มาอยู่แล้ว เหมือนมันก็มา มันหากบ่ได้มาฮอด มันช่วงใช้เห็ดขนมมุกอยู่ เฮือนหญ้าปาติ หนนะแกน้อยกูน่ะตีกันนะ จนน่ะปีกนั่น โห โห
เฒ่าแม่น่ะหงอกเป็นหัวเลยพี่น้องเอ้ย ทาโลกกะหงอกเบิดแถวกลางนี่นะ แถวอื่นนะไคแน่ แถวอื่นนะ ขนาดเพิ่นย้อมได้นี่พี่น้องเอ้ย ถ้าเพิ่นบ่ย้อมแม่นจักสิซ้ำได้ เฒ่าแม่นะ
มันสิไปกิน
ผมหงอกกันมันบ่กินแม่
บ่เลย มันบ่ได้กินนะ กะแต่ดำ
พี่น้องเอ้ย เต็มหัวเลย
สงกรานต์จังสิย้อมใหม่
สงกรานต์สิย้อมสีหยังอีกบัดนี้
จ้ะ
เจ้าน้ำยานะกัดก่อน
มาสิย้อมให้
เฮายังสิให้อาลุงย้อมให้ ซีมให้อาลุงย้อม
บ่กัดหลายแล้วเนาะ เอาบางๆ
มันบ่อยากกิน คันเฮาบ่ลงสีกัดนะ
ซอง 50 บาทบ่ สีกัด
อันนี้ยัง 20,000 ซอง 19
แล้วไอ้ตะกี้อยู่บ้าน 50 บาท ผมเสีย ย้อมสีกัด
เออ ย้อมสีกัดผมแข็งได้ สิไปซื้อครีมนวดมาอันนั้น ไปไล่ไปยิงนี่เลยนะ เพชรเบะนะ
ต้องใส่กับครีมนวด ครีมนวดอีหยังวะ เป็นซองสีฟ้าเนี่ย ว่าใส่ตะกี้ ซอง 15 บาท
กูน่ะหามา
นะครับพี่น้อง ใต้ต้นมะขาม
ต้นมะขามกับฝนกับหัวอยู่จัก
หลับพี่น้องเอ้ย ฝนก็ตกยี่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  ครึ้มตั้งแต่เช้าๆ
ลุกมาเมื่อเช้านี้
เออ
อัน หัวสามเถื่อเนาะ แต่กับปากซอก 300 ต่อมาก็หาบรรณบอก 70,000
อยากเสริมสวยอยู่พี่น้องค่ะ บ่มีตัวงอพี่น้องเอ้ย หาเงินอีกก่อนพี่น้องเอ้ย เพื่อสงกรานต์สิบ่ได้บ่เนาะพี่น้องเนาะ
สองกอง 70,000
บ่แถวอันขอกแถวนั้นบ่ได้ค่อยมีนะ มีแต่ในกลางนี่ อีแม่นะ ผมหงอกนะ
ยิ่งเนียนไปแล้วมันเลาะมาโลด บัดสิลงหน้าจะเอาสีเจืดๆ จ้าๆ นี่
สีแดงเหรอ
ลูกสาวหลานมันจะเป็นสีชมพู
ใส่สีฟ้าได้สีส้มเนี่ยนะ
อันหนูน้อยนั่นอยากเฮ็ดสายรุ้ง
เนี่ยคือสายรุ้ง
เอากระยอมสายรุ้งอันนี้
เป็นลายสีเนี่ย
หลายๆ สีนี่ กลับมามานอนเบิ่งโทรศัพท์กับป้า ป้าดำ ป้าดำ เบิ่งแน่นี่ โอ้ย สีสายรุ้งนี่จะแม่นงาม กูมื้อนี้โทรศัพท์ตาย
โทรศัพท์นี่เด้
กลับมาเลยนอน เมื่อคืนนี่นอนแต่หัวแลงบ่ไอ ไม่ติ้ง ไม่ติ้ง เฮาคือบ่ไอ อ่ะ ไปจากไอที่ผู้แม่ว่ะ
โอ้ย
คะแนนนั้นน่ะเป็นตากล้องให้ เป็นตากล้องบ่ได้เลย
บักดีกูชวนบักดีมันตึงเฮไปมือเนาะ
ไปหา อยากไปหากระแป้งตี้บัดนี้
ไป
ลิกเอ้ย
โอ้ย ขี่ไปโลดรถซูนะ
ไอ้จอดอยู่เฮือนก็ได้ ไปกลางคืนไปเยื้องกระแป้ง
มันจอดกลางคืนก็เอาเขาในเฮือน เอาเขาในเฮือนไว้ เขามาแล้วเขาในเฮือนรถนะ รถ
ขี่ซาเล้งไปที่มาไป
รถแม่บักนายังว่ามื้อวันศีลเพ็งน่ะ เมื่อแล้วก็เจ้าเว้ากันแซวๆ หน้าวัด ว่าอีหยังอันเอกสารรถกันอยู่นะหันเบิดว่าซะ เห็นอยู่ผู้เอาไปน่ะ หัวสีแดงๆ
ผู้ชาย ฮอดแล้วได้
ลาเลยเนาะพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่อย่าลืมกดติดตามช่องน้องแทนนะพี่น้องเนาะแล้วได้ก็ฝาก กดรับส้มช่องน้องแทนเนาะกดเบิ่งช่องน้องแทนนำเนาะให้วิวน้องแทนว่าว่าขึ้นแน่เนาะ <laughs> ลาเลยพี่น้อง